สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Vision รายการที่ออกอากาศทางโครงข่ายเคเบิลทีวีทั่วประเทศค่ะ เรามาพบกับในรายการของเราอีกเช่นเคยในระบบออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับ บุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งถือเป็นตัวแทนของโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะคะ พบกับคุณสงกรานต์ไกรยวงศ์นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริการโรงเรียนไตรราชวิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆทั้งสองท่านนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าอ่า
คุณ
อาจารย์
คุณครู
อาจารย์ได้ไหมคะ
เอาคุณครูดีกว่านะครับอาจารย์จะยิ่งใหญ่ไปนะ
ค่ะ อ่าคุณครูได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะคุณครูคุณครู
ค่ะคุณครูค่ะคุณครูอยากให้คุณครูเล่าถึงบทบาทและภารกิจในในการขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมในโรงเรียนให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณครูสงกรานต์ไกรวงศ์นะครับปัจจุบันก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณครูนะครับคุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย อยู่ที่โรงเรียนไตรราชวิทยานะครับโรงเรียนไตรราชวิทยาของเราก็เป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานส่งเสริมนะครับการศึกษาเอกชนนะครับสชนั่นเองโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนในเครือคาทอลิก นะครับอยู่ในสังกัดของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ นะครับอันนี้ก็เป็นบริบทของโรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนเราตั้งอยู่ที่อำเภอบางไทรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม บทบาทของตัวผมเองนะครับในการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนนะครับคุณธรรม ก็คือขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่โรงเรียนของเราทำนะครับชื่อก็คือกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมตามวิถีคริสต์ นะครับก็คือตามบริบทของโรงเรียนเราคือโรงเรียนในเครือคาทอลิกนะครับก็เราก็ใช้ชื่อว่าโรงเรียนคุณธรรมตามวิถีคริสต์นะครับโดยมีชื่อกิจกรรมก็คือ รักเมตตานำวิถีนะครับ สร้างระเบียบวินัยนะครับสร้างระเบียบดีมีวินัยนะครับเสริมใจจิตคิดอาสาแล้วก็รักษาและพัฒนาสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นชื่อโครงการของเรานะครับอาจจะยาวนิดนึง <laughs> ก็เป็นบริบทของโรงเรียนไตรราชวิทยา ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาดำเนินกิจกรรมตรงนี้นะครับขอบพระคุณคุณพ่อนะครับโรงเรียนของเรามีบาทบาทหลวงนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อเป็นผู้รับใบอนุญาตและก็มีซิสเตอร์นะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับก็ขอขอบพระคุณโรงเรียนที่ ให้ผมนะครับคัดเลือกผมมาเป็นแกนนำของคุณครูตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับส่งผมเข้ารับการอบรมนะครับทางโรงเรียนได้ดำเนินการเนี่ยต้องขอขอบคุณอีกอันหนึ่งก็คืออีกองค์กรหนึ่งก็คือศูนย์คุณธรรม นะครับเราจุดเริ่มต้นเลยนะครับเราดำเนินการร่วมกับศูนย์คุณธรรม ศูนย์คุณธรรมเริ่มจัดอบรมนะครับจัด สัมมนานะครับประชุมศึกษาดูงาน นะครับแล้วก็ส่งผู้บริหารไปเข้าร่วมการศึกษาดูงานที่มูลนิธิฉือจี้นะครับ
อืม
คุณพ่อ พ่อบาทหลวงนะครับคุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อปมัยผู้รับใบอนุญาตนะครับในปีนั้นก็กลับมานะครับประกาศเจตนารมณ์ว่าเราจะต้องดำเนินการนะครับโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนคุณธรรมตามวิถีคริสต์ นะครับเป็นสามโรงแรกนะครับโรงเรียนแกนนำโรงเรียนเครือข่ายนำร่อง นะครับร่วมกับโรงเรียนมารีอนุสรณ์นะครับโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองแล้วก็มีโรงเรียนไตรราชวิทยาของเรา นะครับก็ จุดเริ่มต้น คุณพ่อประกาศแล้วนะครับโรงเรียนของเราก็มา วิเคราะห์สภาพบริบทของโรงเรียนก่อน เพราะฉะนั้นนะครับเราไปดูศึกษาดูงานอบรมต่างๆเสร็จร้อยแล้วเราก็มีการถอดบทเรียน นะครับนำมาถอดบทเรียนเพื่อที่จะปรับให้เหมาะสมกับบริบทของเรา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบริบทของเราก็คือคาทอลิกนะครับการจัดการศึกษาคาทอลิกก็มีอัตลักษณ์ก็คือรักเมตตา นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราทุกอย่างเราก็จะนำคำว่ารักนะครับแล้วก็เมตตา นำกิจกรรมทั้งหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็มีการกำหนดอัตลักษณ์ของเราก็คือรักเมตตา เป็นนำกิจกรรมของเรา แล้วก็มีการกำหนดนะครับ กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือคุณธรรมเป้าหมายที่เราจะต้องให้เกิด ที่เราจะต้องปลูกฝังนะครับก็คือให้สอดคล้องกับนโยบายของชาติเลย นะครับก็คือ
ค่ะ
พอเพียงนะครับวินัยสุจริตและก็จิตอาสา นะครับการดำเนินงานเราก็เราใช้กระบวนการนะครับสามสอ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับโรงเรียนไตรราชวิทยาของเราใช้กระบวนการสามสอ สอที่หนึ่งก็คือสร้าง นะครับเราเริ่มสร้างความตระหนัก ความตระหนักนะครับก็คือเอ่อขอยืมคำอาจารย์สมปองมานะครับอาจารย์สมปองใจดีเฉยก็คือทิ่มหูทิ่มตาแล้วก็ให้ทิ่มใจ
อืม ค่ะ
นะครับ เรา สร้างความตระหนักทิ่มหูทิ่มตาทิ่มใจพาไปเห็นสภาพของโรงเรียนนะครับคุณครูเรานะครับช่วยกันวิเคราะห์สภาพปัญหา
ค่ะ อืม
นะครับว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีสภาพปัญหาอะไรบ้างที่เราอยากจะแก้อยากจะปรับพฤติกรรมต่างๆนะครับเราใช้ให้คุณครูทั้งหมด นะครับร่วมกันระดมแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาตรงนี้มา แล้วก็ เน้นนะครับเราสร้างความตระหนักแล้วเราก็ไปสร้างแกนนำนะครับโดยการส่งคุณครูนะครับคัดเลือกคุณครูที่มีความรู้ความสามารถไปเป็นแกนนำก่อน ส่งเข้ารับการอบรมอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทางศูนย์คุณธรรมจัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะพระนครศรีอยุธยาของเราจัดเราก็ส่งคุณครูเข้าไปรับการอบรม นะครับเพื่อที่จะกลับมาเป็นแกนนำ เราสร้างนักเรียนแกนนำนะครับมีครูมีนักเรียนแกนนำเพราะว่ากระบวนการของเราเน้นการมีส่วนร่วมทั้งหมด นะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็คือเน้นการมีส่วนร่วมนะครับทั้งหมดเลย เราเราปีแรกๆเราเริ่มต้นกันที่ว่าเป็นคำว่าต้องนะครับพอคุณพ่อประกาศปุ๊บคุณครูก็คิดกิจกรรมแล้วก็ให้นักเรียนไปทำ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 แล้วมันก็จบแต่เรามาไปอบรมนะครับจากแกนนำไปศึกษาอบรมมาปรับบริบทใหม่ นะครับจากคำว่าต้องกลายเป็นคำว่าเราจะทำอะไรกันดี
ค่ะ
เราจะทำอะไรกันดีแล้วก็เป็นเกิดสู่เกิดมาเป็นกิจกรรมต่างๆโดยเน้นการมีส่วนร่วม นะครับหนึ่งสร้างความตระหนักเสร็จแล้วเราก็สร้างแกนนำ และสิ่งสำคัญอีกสร้างหนึ่งก็คือสร้างนะครับสร้างความเป็นเจ้าของกิจกรรม อย่างที่ผมบอกกิจกรรมทุกอย่างก็ต้องเกิดถ้าเด็กปฏิบัตินะครับก็ต้องให้เด็กเขาคิดให้นักเรียนคิด ว่าเขาอยากทำอะไร
ค่ะ
ให้เขาเป็นเจ้าของกิจกรรม นะครับสมมุติผมประดิษฐ์ของเล่นในชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะภาคภูมิใจมาก นะครับแล้วผมก็จะดูแลผมจะมีความภาคภูมิใจในของเล่นที่ผมทำมากับมือมากแล้วก็เหมือนกันนักเรียนครับ
ค่ะ
นักเรียนถ้าเขาคิดอยากจะทำนะครับเราใช้คำเอ่อเปิดโอกาสให้เขาเลยนะครับ
ค่ะ
ความดีนะครับคุณธรรมความดีต่างๆเอ่อเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ถ้าเขาคิดที่จะทำแล้วเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเราส่งเสริมให้เขาทำนะครับก็เป็นเกิดมาเป็นกิจกรรมจิตอาสาภายในโรงเรียนนะครับจิตอาสามาจากไหนก็เกิดจากความดีที่นักเรียนอยากทำ นะครับปัญหาที่นักเรียนอยากแก้ อันนี้เราก็ใช้แกนนำนะครับใช้การสำรวจข้อมูลแล้วก็มาสู่กิจกรรมจิตอาสาของทางโรงเรียน นะครับก็ใช้กระบวนการแบบนี้ขับเคลื่อนกิจกรรมเรื่อยๆมาเน้นการมีส่วนร่วมนะครับหนึ่งเราสร้างนะครับสอที่หนึ่งก็คือสร้าง สอที่สองก็คือการเสริมนะครับ เสริมเสริมอะไรครับเสริมความรู้ความคิดทักษะนะครับเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ย นะครับคุณครู มีบทบาทที่เป็นโค้ชชิ่งที่จะคอยเสริมคอยเติม นะครับคอยเสริมคอยเติมทักษะกระบวนการ ยังไงเด็กก็คือเด็กนะครับประสบการณ์พื้นฐานชีวิตของเด็กแต่ละคนต่างกัน นะครับคุณครูก็มีหน้าที่คอยดูแลแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมตัวนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์
สำคัญก็คือเสริมกำลังใจครับอันนี้สำคัญ
ค่ะ อ๋อ
เสริมกำลังใจนะครับเขาวางเป้าหมายเขาไว้ว่าเขาจะทำให้ไปถึงนะครับจุดนี้แต่ว่ามันไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เราคอยเสริมกำลังใจนะครับอย่าไปตัดอย่าไปตัดอย่าไปติอย่าไปดุเป็นอันขาดนะครับ
อือฮึอือฮึ
มันยังไม่สำเร็จเราจะทำอย่างไรกันต่อนี่ให้กำลังใจไปเก่งมากลูกนะชมเข้าไปให้ปลุกไฟให้ลุกขึ้นมา ครับผม
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าอ่าเป็นการเริ่มต้นกระบวนการอันดับแรกก็คือ ให้ความรู้นั่นแหละให้ความรู้ก่อนเนาะสร้างครูแกนนำ ทีนี้พอสร้างครูแกนนำเสร็จคุณครูเนี่ยเห็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วเนี่ยว่าเอาละเราจะมาเติมทักษะต่างๆให้กับ ลูกๆนักเรียนของเรานะคะเราจะสังเกตว่าโรงเรียนนี้ค่ะ จะมีทั้งเรื่องของการลองผิดลองถูก อะไรที่ยังไม่ดีอ่ะเรามาคุยกันใหม่มาปรับกันใหม่ให้มันตรงตาม
ค่ะ
ธรรมชาติของโรง
อืม
ตรงตามธรรมชาติของเด็กๆให้มากที่สุดทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังเนาะว่า เอ่อเด็กๆเขาก็คิดกันเองเหมือนกันนอกจากเอ่อคุณครูเนี่ยเขาก็ไปวิเคราะห์ไปเอ่อรวบรวมเก็บข้อมูลกันมาแล้วว่าโรงเรียนเนี่ยอยากที่จะส่งเสริมเรื่องอะไรหรือว่าอยากที่จะแก้ปัญหาในเรื่องอะไรแล้วเนี่ยคือข้อมูลสองชุดนี้คือเราเอามาแมทชนกันใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือนักเรียนเนี่ยก็ต้องไปคิดกันเองเหมือนกันว่าอยากที่จะทำความดีเรื่องของอะไรแล้วก็อยาก หาเรื่องอะไรของโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ใช่ไหม
ต้องครับของคุณครูก็กับของนักเรียนก็จะนำมาวิเคราะห์รวมกันไม่ได้แยกครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมก็เป็นการมีส่วนร่วมระหว่างครูกับนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ก็จะไปเข้ากับ concept ที่ว่าโอเคเป็นเรื่องของเอ่อการสร้างความเป็นเจ้าของให้กับเขาด้วยถึงแม้ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะประสบปัญหาหรือว่าเกิดความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขาเนาะถึงแม้ว่าเรื่องหรือกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยมันเกิดปัญหาเราก็จะให้กำลังใจเพื่อให้เขามีแรงแล้วก็มีพลังที่จะผลักดันตัวเองให้ขับเคลื่อนงานอะให้ทำงานดีกว่าให้ทำงานสิ่งที่เขาตั้งใจเนี่ยให้มันขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆทีนี้อาจารย์คะเวลาที่เด็กๆเนี่ยเขาทำงานแล้วมันเกิดปัญหาเนี่ย เขาเนี่ยเขาทำยังไงบ้างคะอย่างเช่นเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงว่าเขาอยากทำเรื่องของจิตอาสาอย่างเงี้ยเขาเขาทำกันยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้ ยกตัวอย่างในเคส ที่เวลาเด็กมีปัญหานะครับเด็กปรึกษากันเองก่อน
ค่ะ
นะครับเขาปรึกษากันเองหาวิธีการแก้ไขในตัวเขาเองก่อนพอเขาไปแล้วก็ไปดำเนินการแล้วก็ยังมีปัญหาอีกเขาก็มาปรึกษาคุณครูอย่างที่ผมบอกครับคุณครูมีหน้าที่เป็นคอยที่ปรึกษาคอยสังเกตคอยกำกับติดตามนะครับแต่ไม่ชี้เป้าว่าเธอต้องทำอย่างนี้แล้วคอยกระตุ้น นะครับอ้าวแล้วจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรใช้คำถามโดย how นะครับ
ค่ะ
ครับจะทำอย่างไรอย่างไร แล้วก็ให้เขาไปลองผิดลองถูกก็คือกระบวนการเรียนรู้ นะครับเป้าหมายคือให้เด็กได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับแล้วคุณธรรมมันก็จะเกิดขึ้นมา เรามีหน้าที่คอยชี้แนะแนะนำแล้วก็ คอยเติมคอยเสริมกำลังใจให้ นะครับแต่ไม่ได้ชี้ทางว่าเธอต้องเดินไปทางนี้นะครับเราคอยเป็นโคชชิ่งครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้เขาได้คิดวิเคราะห์เองก่อนว่าเขาปัญหากันอย่างไรจากนั้นคุณครูก็จะคอยให้คำแนะนำโดยที่เอ่อไม่ได้วางแนวทางว่าหนูจะต้องเดินไปทางนี้นะลูกคือแค่ให้คำแนะนำเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานให้มันเกิดความสำเร็จได้นะคะก็ถือว่า
ครับ
มีตัวตัวคุณครูเองเนี่ยในบทบาทของคุณครูเนาะก็จะมีการลองผิดลองถูกก่อน แล้วแล้วก็มาส่งต่อให้นักเรียนคือก็ไม่เชิงส่งต่อเนาะเพราะว่าชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็มาจากนักเรียนเหมือนกันเอามาแมทกันแล้วก็เอ่อมาพูดคุยกันมีส่วนร่วมโดยกระบวนการซึ่งกันและกันทั้งคุณครูเด็กเนาะค่ะก็เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเราจะมาดูกันนะคะว่าโรงเรียนไตรราชเนี่ยผลสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีเรื่องของอะไรบ้างจากที่คุณครูก็มีความพยายามนะคะที่จะทำให้เกิดทักษะต่างๆหรือมีการส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมต่างๆเข้าไปในตัวลูกนักเรียนนะคะค่ะเดี๋ยวเราพบกันในเบรกที่สองค่ะ เอาละค่ะพบกันกับรายการ The Vision ในช่วงที่สองนะคะเอ่อเมื่อช่วงแรกเราทิ้งท้ายไว้แล้วนะคะว่าเราจะมาได้มาเรียนรู้กันนะคะว่าผลสำเร็จของกิจกรรมต่างๆที่คุณครูพยายามที่จะผลักดันและส่งเสริมเนี่ยมีเรื่องของอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของความสำเร็จนะคะในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะทราบนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขามีกิจกรรมจิตอาสาในเรื่องของอะไรบ้างคะอาจารย์อยากให้อาจารย์ลองเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมสำหรับกิจกรรมจิตอาสานะครับของทางโรงเรียนไตรราชวิทยาก็จะแบ่งเป็นจิตอาสาภายใน นะครับที่มาจากความดีที่อยากทำปัญหาที่อยากแก้ก็จะมีรับส่งน้องอนุบาลนะครับอันนี้เป็นปัญหาก็คือน้องอนุบาล
ค่ะ
จุดจอดรถมันไกลเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการมีใช้จิตอาสาไปรับส่งน้องนะครับจัดนมนะครับเรามีโครงการดื่มนมโรงเรียนเช้ามาวุ่นวายมากนะครับครูกับ
ค่ะ
พี่ๆนะครับกลุ่มแกนนำก็ใช้จิตอาสามาในการแก้ไขปัญหา นะครับในเรื่องของเขตสะอาดความสะอาดนะครับจิตอาสาในเรื่องของความสะอาด เรื่องของการแยกขยะแยกเศษอาหาร นะครับและยังไม่พอนะครับทางโรงเรียนก็ได้นอกจากจะให้เขาได้ ทดลองนะครับทำนะครับไปลงมือทำปฏิบัติจริงในโรงเรียนก็ยังพาไปดูสภาพบริเวณ รอบๆภายในชุมชน แล้วก็ให้เขากลับมาวิเคราะห์ปัญหาว่าเขาจะสามารถไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับสังคมกับชุมชนโดยเริ่มจากรอบๆโรงเรียนนี้ก่อนนะครับก็จะเป็น มีจิตอาสาภายนอกนะครับก็คือโครงการพี่สอนน้อง นะครับโรงเรียนของเรามีโรงเรียน รัฐบาลอยู่ข้างๆก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับโรงเรียนวัดท่าซุงโรงเรียน อยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับเราก็จะไปจัดกิจกรรมนะครับไปสอนภาษาอังกฤษไปอะไรให้กับ กลุ่มโรงเรียนต่างๆนี้นะครับเป็นกิจกรรมพี่สอนน้องแล้วก็มีกิจกรรมเยี่ยมผู้สูงอายุ นะครับเนื่องจากชุมชนเนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับที่ลูกๆไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้สูงอายุก็อยู่
ค่ะ
คนเดียวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับเราก็มีการพาลูกๆของเราเนี่ยไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะครับไปพบปะพูดคุยให้กำลังใจแล้วก็มีของไปฝาก นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราส่งเสริมนอกจากจะเริ่มต้นในโรงเรียนนะครับแล้วก็ให้เขาคิดเพื่อจะทำอะไรให้กับสังคมบ้างให้กับคนอื่นบ้างครับก็เป็นกิจกรรมที่จิตอาสาที่โรงเรียนได้ดำเนินการทำนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ทีนี้ก่อนเข้าความสำเร็จนะคะที่เราให้ลูกๆของเราเนี่ยลงไปทำกิจกรรมจุดเริ่มต้นที่มันเกิดจาก เอ่อเขาเห็นภาพอะไรอ่ะอาจารย์ที่พี่สอนน้องที่เขาอ่าเขาอยู่โรงเรียนคาทอลิกนี่แหละแล้วปรากฏว่าทำไมจุดเริ่มต้นของการที่น้องๆเนี่ยอยากจะไปสอนภาษาอังกฤษให้กับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเราอย่างเงี้ยมันมันจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์
เริ่มต้นคือเขาไปเห็นภาพนะครับ โรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับเขาไปเห็นภาพน้องๆโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนขนาดเล็กนะครับก็เขาไปเห็นภาพน้องๆก็บริบทเขาต่างกันก็คือบางทีเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยโอ้โหขาดแคลนนั่นขาดนี่นะครับแต่ว่าไปเห็นสภาพจริงยังมีคนที่
อืม
นะครับขาดแคลนหรือว่ามีต้องการโอกาสมากกว่าเขาอีก นะครับเขาก็เลยคิดที่ว่าอยากจะไปช่วยตรงนี้นะครับส่วน
น่ารักจังเลย
กิจกรรมว่าจะไปทำอะไรบ้างก็แล้วแต่เขาจะคิดมานะครับเรา
ค่ะ
มีหน้าที่ ส่งเสริมนะครับส่งเสริมโดยเรามีความคิดที่ว่า ถ้าเขาคิดที่จะถ้าเขารับผิดชอบตัวเองได้นะครับเขาก็ต้องมีคิดที่ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างเพื่อคนอื่นบ้าง
ค่ะ อืมน่ารักจังเลย
ครับอีกอันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังที่เราจะทำให้เด็กเกิดความคิดต่างๆเหล่านี้คุณครูนะครับในฐานะบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยคุณครูมีบทบาทสำคัญมาก ผมลืมข้ามไปในช่วงแรกก็คือในเรื่องของกิจกรรม กระบวนการนะครับสามธรรมของเรา นะครับนี้เราถอดถอดมาจากที่เราไปศึกษาดูงานจากฉือจี้นะครับพระธรรมอาจารย์เจิ้งเหงียนนะครับเริ่มต้นก่อตั้งมูลนิธิฉือจี้ที่ไต้หวันอย่างยิ่งใหญ่แต่ท่านเริ่มต้นที่ตัวท่านเอง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมไปศึกษาดูงานกลับมาก็มาถอดบทเรียนตรงนี้เรากลับมาดูพระบาทสมเด็จนะครับองค์พระบาทสมเด็จ เจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า นะครับท่านอยู่ให้เห็นเป็นให้ตามงดงามยามสัมผัส นะครับเรา ต่างๆเหล่านี้มาถอดบทเรียนเพราะฉะนั้นความดีเริ่มต้นที่ตัวเราเพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องทำนำคุณครูจะต้องเป็นต้นแบบก่อน นะครับแล้วก็เล่าให้เด็กฟังนะครับว่าครูไปทำอะไรมาบ้างไปถ่ายทอดทำนำแล้วก็ชวนเด็กทำด้วยกัน
อือฮึ
ท้ายก็ให้เขาเปิดโอกาสให้เขาทำเองอันนี้ก็เป็นกระบวนการสามทำที่เราใช้ขับเคลื่อนทุกๆกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรมของทางโรงเรียนไตรราชวิทยาของเราอีกอันหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอ่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้เราเราได้ทราบแล้วเนาะว่าจุดเริ่มต้นของเอ่อกิจกรรมพี่สอนน้องเนี่ยมันเกิดจากอ่ะเขาเขาไปเห็นเอ่อน้องๆแหละที่ที่ยังขาด อยู่ตรงนี้เนาะแล้วเขาก็มีความรู้ด้านนี้เขาก็เลยอยากจะไปสอน แต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะอาจารย์เรื่องที่ไปดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยคือ คือทำไมเขาถึงคิดอยากที่จะลงไปแล้วก็เอ่อที่อาจารย์พูดถึงว่าเราจะมีของไปฝากของเหล่านี้นี่คือเป็นของที่มาจากไหนคะอาจารย์
นะครับ ก็เหมือนกันครับเราพาไปให้ต้องหูต้องตานะครับต้องใจต้องหูคือเราพูดให้ฟัง นะครับต้องตาคือพาเขาไปเห็น
ค่ะ
เห็นแล้วเราก็มีคำถามสะท้อนเห็นไหมครับมีนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้าง เราผมใช้เราใช้อย่างที่ผมบอกใช้ว่าอย่างไรอย่างไรอย่างไรนะครับแล้วคิดอย่างไรและจะทำอย่างไร นะครับก็เป็นกิจกรรมเยี่ยมผู้สูงอายุนี้ขึ้นมาของก็มาจากตัวนักเรียนกับผู้ปกครองนะครับที่ร่วมกันบริจาค นะครับร่วมกันสนับสนุนมา ครับผมก็ประมาณนี้ครับคุณเปิ้ลครับ
อืมค่ะ ก็ถือว่ามีทั้งกิจกรรมที่เราส่งเสริมข้างในเนาะแล้วก็ข้างนอกโรงเรียนทีนี้อาจารย์คะอยากอยากจะทราบขึ้นมาแล้วล่ะคือเอาจริงๆตอนนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเราเราเห็นภาพความน่ารักของน้องๆนะคะที่คิดอยากจะช่วยเหลือคนอื่น ด้วย ใช่คนในโรงเรียนนะคะแต่ว่าเอ่อความสำเร็จเนี่ยทั้งกิจกรรมต่างๆเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากทราบนะ ว่ามันมีความสำเร็จอะไรที่เราเห็นภาพนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราภูมิใจจังเลยในฐานะที่เราเป็นคุณครูที่ทำเรื่องนี้ค่ะอาจารย์
ครับผม ในฐานะที่เป็นคุณครูนะครับจากที่เรา ดำเนินเริ่มเริ่มดำเนินกิจกรรมนะครับโรงเรียนคุณธรรมของเรามานะครับก็ มันไม่ได้เกิดผลแบบ ขึ้นมาแบบทันตาเห็นนะครับเพราะว่ากระบวนการเนี่ยเราทำกับมนุษย์ทำกับคนแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งพื้นฐานชีวิตทักษะชีวิตของคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับภาพก็ค่อยๆเกิดก็คือคุณธรรมนะครับหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์เชิงบวกที่เรากำหนดไว้นะครับเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของจิตอาสาเรื่องการใส่ใจและรักษาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้จากไหนสังเกตได้จากนะครับจากเมื่อก่อนนะยังไม่ได้ดำเนินกิจกรรมนะครับ เช้ามาเนี่ยมันวุ่นวายมาก นะครับพอเรามีโครงการโรงเรียนเอ่อเรามีกิจกรรม รักเมตตานำวิถีสร้างระเบียบดีมีวินัย นะครับพอพูดถึงระเบียบวินัยก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกัน นะครับเด็กนักเรียนเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร นะครับมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเช้ามาเขาก็ไปปฏิบัติกิจกรรมที่เขาจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่เขาก็รับผิดชอบเองตรงนี้นะครับก็ค่อยๆเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับทำกับกระบวนการที่ทำกับมนุษย์ไม่มีทางได้ทุกคนเหมือนกันหมดแต่ว่าค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
ค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
ขยายเพิ่มขึ้นเราพูดย้ำซ้ำเติมแล้วเขาได้ทำบ่อยๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่องของจิตอาสานะครับจากเมื่อก่อนเอาตัวผมเองเลยนะครับ
ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาสอนนะครับโอ้โหกับสัมภาระคุณครูไทยก็น่าจะรู้อยู่สัมภาระ
อ่า
ในกระเป๋าเอ้ยนะครับเดินมา ผ่านนักเรียนก็นักเรียนก็เฉย นะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมไป ปีแรกก็เริ่มมีเด็กเล็กๆบ้างนะครับคุณครูผมช่วยไหมครับหนูช่วยไหมครับ นะครับหลังๆก็ นะครับเข้าไปวิ่งไปเลยนะครับครูผมช่วยไหมครับหนูช่วยไหมครับอันนี้สัมผัสกับตัวเองเราก็เห็นว่าสิ่งที่เราปลูกฝังเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มพอกพูนเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนนักเรียนที่จะคิดจะทำอะไรดีๆเนี่ยนะครับแม้เป็นสิ่งเล็กๆก็ตามนะครับเราก็เห็นเพิ่มขึ้นขยะในโรงเรียน นะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหตามซอกตามมุมตามโต๊ะ มันก็มีให้เห็นเยอะมากนะครับหลังๆมานี้ก็มันก็ยังมีแต่มีน้อย นะครับมีน้อยลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นว่าหลังจากที่เรา ดำเนินกิจกรรมเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ทันตาเห็นนะครับไม่ได้แบบสั่งปุ๊บแล้วก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ค่อยๆนอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่เขาทำคุณครูก็ได้ศึกษาเรียนรู้จากกระบวนการที่เขาทำนะครับเราก็มาปรับเป็นกระบวนการเป็นโมเดลของไตรราชวิทยา แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ในคุณลักษณะอันพึงประสงค์เชิงบวกก็เพิ่มขึ้นนะครับบวกมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งเด็กเล็กๆนะครับก็จะได้ปลูกฝังจากป หนึ่ง นะครับป สอง ป สาม ขึ้นมาภาพมันก็เอ่อคุณธรรมที่เราจะบ่มเพาะให้เขาก็สะสมมาในตัวเขาก็เยอะมากขึ้นนะครับก็จากที่สัมผัสได้ตัวเองก็ด้วยประมาณนี้นะครับผม
ทีนี้ทีนี้ทางแบบทางอ่าอาจารย์เองมีแผนคุณครูนะคะมีแผนยังไงในอนาคตในการแบบว่าจะพัฒนาหรือการแบบส่งเสริมเรื่องคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีแผนในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
แผนในอนาคตนะครับก็คือทางโรงเรียนไตรราชวิทยาเนี่ยนะครับเรามองไปถึงความยั่งยืน จะทำอย่างอย่างไรให้คุณธรรมนะครับที่อยู่ในตัวเด็กเกิดความยั่งยืนตัวกิจกรรมที่เราทำทำทำนี้เกิดความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเรามอง
อืม ค่ะ
การมีส่วนร่วม นะครับของชุมชนนะครับของครอบครัวก่อนของที่บ้านก่อนถ้าโรงเรียนถ้าที่บ้านนะครับ ฝากความหวังไว้กับโรงเรียนอย่างเดียวเลยนะครับโรงเรียนมีกิจกรรมมีส่งเสริมอะไรให้ลูกๆมีโอกาสทำแต่กลับไปที่บ้านพ่อแม่ไม่ช่วยเสริมนะครับผมก็
อืม
จะลดลงหายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราเน้นการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมยิ่งตอนนี้
ค่ะ
New Normal นะครับก็เราก็
อืม
ตอนนี้ลูกๆอยู่กับผู้ปกครองก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับเราก็มีกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครองชวนกันทำความดีกับลูกๆแล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งเป็นบันทึกส่งเป็นรูปภาพส่งมาให้กับครู
อืม ค่ะ
อย่างนี้มันก็คือมีส่วนร่วมกับครอบครัวแล้วก็ชุมชนให้มากขึ้นครับผมเพื่อที่จะให้คุณธรรมต่างๆที่เราบ่มเพาะเนี่ย
ค่ะ
ให้มันลงลึกเข้าไปให้มันเกิดการระเบิดจากข้างในขึ้นมา
อืม
ค่ะก็เรียกได้ว่ามีการวางแผนในอนาคตเพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราปลูกฝังไปอ่ะไม่ได้สูญเปล่าไปนะคะก็ถือว่าเอ่ออย่างที่อาจารย์บอกเนาะในเรื่องของคุณธรรมอ่ะมันจับต้องไม่ได้ แต่มันจะเห็นภาพชัดได้ด้วยความรู้สึกของคนทำงานเองด้วยว่าลูกๆเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยความที่เป็นเรื่องของข้างใน การที่จะทำให้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้แน่ๆนะ
ถูกค่ะ
ค่ะในจุดเริ่มต้นเนี่ย อาจจะทุกที่เลยนะคะที่เราขับเคลื่อนหรือว่าส่งเสริมเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเนื่องด้วยมันจับต้องไม่ได้ มันจึงมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามาก็เชื่อว่าโรงเรียนเนี่ยกว่าที่จะเกิดภาพความสำเร็จที่งดงามเนี้ยค่ะมันผ่านการ ปัญหาและอุปสรรค การทำผิดแล้วลองใหม่มาหลายๆครั้งนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสนใจวิธีการหรือกระบวนการต่างๆของโรงเรียนนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะคะที่โรงเรียนไตรราชวิทยานะคะซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเครือข่ายคาทอลิกนะคะของศูนย์คุณธรรมด้วยนะคะสามารถติดต่อเข้าไปได้ค่ะและวันนี้เองนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณครูเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเราในรายการนะคะต้องขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและวันนี้เองนะคะก่อนจะหมดเวลาลงไปนะคะสิ่งหนึ่งที่เราอยากที่จะฝาก ไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้รับผิดชอบตัวเองนะคะดูแลตัวเองสวมหน้ากากอนามัยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้เราคงต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วก็
ค่ะ
ขอส่งกำลังแรงใจนะคะให้กับคุณหมอคุณพยาบาลนะคะที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะคะรวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าน้องๆไปโรงเรียนไม่ได้ คุณครูก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่พยายามที่จะจูงใจให้น้องๆได้เข้าเรียนได้ตามราย
อืม
นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความหนักหน่วงอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะของบุคลากรทางการศึกษานะคะค่ะและในวันนี้เองนะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่กับรายการ The Vision ได้ในวันพุธหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ